สวัสดีครับวันนี้ช่องออโต้ยุทธคารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิด วันนี้พามาชม Honda Prelude นะครับผม ปี 1995 นะครับ รถทำสีมาใหม่ทั้งคันนะครับผม สีเหลือง ตัวนี้เป็นเครื่อง H23 VTEC นะครับฝาน้ำเงิน ล้อ C28 นะครับผมทำสีดำ มาเรียบร้อยแล้ว ยางเป็นดีสโตนนะครับยางหน้ายางหลังไม่เท่ากันครับยางหน้าเป็น225 40 18นะครับ ยางหลังเป็น225 45นะครับผม ด้านหน้า45ด้านหลังด้านหน้า40ด้านหลัง45ครับผม ครับเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะครับโอเคครับพามาชมห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องก็เครื่องเดิมนะครับผม H23A ฝาน้ำเงินนะครับ VTEC เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับของแต่งก็จะมีหม้อน้ำ ปีเนียมนะครับผม กอง
ใส่น็อต
เปลือยนะครับไล่น็อต เลด
อันนี้หน้าเดิมนะครับ
น็อตไทเทนะครับ
หน้าเดิม
หน้าเดิมนะครับผม
รถทำสีมาแต่ก็เก็บสติกเกอร์เดิมไว้หมดนะครับ
นี่นะครับ ต่างๆเดิมๆอยู่ครบนะครับผม ญี่ปุ่นนะครับ น้ำไม่ดันนะครับผมขี่ทางไกลสบาย เครื่องแรงดี นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปชมรอบแต่ง ชุดแต่งรอบคันนะครับผมโอเคครับพาไปชมรอบแต่งนะครับผมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับผม จะเป็น อันนี้เป็น กันชนหน้านะครับผมทำปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วโป่งข้างสเกิร์ตทำใหม่หมดนะครับโป่งข้าง ปั้นขึ้นมาใหม่จัดทรงซิ่งนะครับ
ให้มันรับกันนะครับ
ให้มันรับกันนะครับ
วิ่งหลัง
วิ่งหลังนะครับผม ทรงสวยนะครับแล้วก็จะมี อะไรนะเขาเรียกหางเป็ดหรือเปล่าครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตหลังนะครับผมอันนี้ก็ปั้นมาให้มันเข้ากับ รถ
ตัดสีดำนะครับไฟลมดำ
ดีไซน์ แต่สีดำไฟลมดำนะอันนี้ก็จะเป็นทำช่อง
สีเหลือง
Aerodynamic นะครับพลัง
มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเราต้องใช้พลังธรรมชาติช่วยนะครับ
ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ
ประมาณนี้ครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม
เพื่อความสว่างยิ่งขึ้นนะครับ
ชุดแต่ง เกิดก็ทำมาดีนะครับผม
หลังคาหุ้ม คาร์บอนเคฟล่านะครับ
หลังคาหุ้มคาร์บอนเคฟลาร์นะครับผม
ซันรูฟ
สันรูป
ใช้ได้ปกตินะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ กุญแจอยู่บนบ่อครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับผม H23 VTEC เครื่องก็ปกตินะครับผมเดินเบาง่ายปกตินะครับเดินทางไกลสบายครับน้ำไม่ดำ กองดูดหนักมากเลยนะครับผมเสียงโหดเร้าใจนะครับ โอเคครับ โอเคครับก็จะพามาชมภายในนะครับผม Honda Prelude ครับกระจกเดิมเหมือนเดิมนะครับผม กระจกเดิมรถทำสีมาทั้งคันนะครับ ทำสีมางานเนียนนะครับผม
แลกเกอร์นกแก้ว
แลกเกอร์อย่างดีนะครับ เดิมๆนะครับติ๊กเกอร์เดิมเขายังทำคงไว้อยู่นะครับมาดูที่คอนโซลภายในนะครับผม คอนโซลภายในนี้บิ้วใหม่นะครับทำใหม่หมดนะครับ จกไฟฟ้านะครับผม นี่
ทำเครื่องเสียงมานะครับผม
ปกติ เครื่องเสียงครับเพลงดังแอร์เย็นนะครับผม
แอร์เย็นนะครับจอบลูทูธนะครับ
สตาร์ทเนี่ย ฮอน นี่ครับจอเป็น จอถ้าใส่แผ่นก็ดูหนังได้นะครับผม
จอเชื่อมบลูทูธได้นะครับมีไมค์
ตรงนี้นะครับมีไมค์ไว้พูดโทรศัพท์อย่างนี้นะครับผมคันนี้ไมค์ก็ 210,000นะครับผม
พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับผม
ตัวนี้เป็นเกียร์ H23 นะครับเป็นเกียร์ shift นะครับผมเกียร์ shift เล่นได้นะครับฟังเสียงเล้าๆของ VTEC ทำได้นะครับผม ก็จะมี
มีเปิดซันรูฟนะครับ
พวก Defi ต่างๆนะครับผมใช้งานได้หมดนะครับ วัดลงวัดรอบ ความร้อนน้ำมันนะครับ อันนี้เราเปิดประตูไว้นะครับไฟเลยขึ้นนะครับผม เอาแนทลองใช้ซันรูฟนะครับ ซันรูฟก็ทำงานปกตินะครับผม ปิดได้ปกติทุกอย่างครับไฟหัวเก๋งออก อันนี้ปกติเดิมนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลัง
ด้านหลังก็หุ้มเบาะใหม่นะครับผม หุ้มเบาะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีเครื่องเสียงด้านหลังนะครับผม ภายในก็สวยๆนะครับ
ก็แอร์เย็นสบายนะครับผม แอร์เย็นสบาย เกียร์ shift on the fly นะครับเล่นได้ อันนี้ก็จะเป็น ไฟขอทางนะครับ อันนี้ไฟหรี่ต่างๆนะครับกระปรับกระจกไฟฟ้าสองข้างนะครับผม อันนี้เป็นที่เปิดซันรูฟ นี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ขี่ใช้งานได้ปกติครับน้ำมันไม่ค่อยกินมากครับ อยู่ที่ประมาณ12ปกติทั่วไปครับ12 โลลิตร รถใช้งานทั่วไปนะครับไม่ถือว่ากินนะครับ ภายในก็สวยนะครับผม ประมาณนี้ครับรถสปอร์ต ครับก็มาดูด้านหลังนะครับช่องเก็บของ นะครับ ยกขึ้นได้เลย นี่ก็เป็นช่องเก็บของนะครับก็โล่งสบายนะครับผม เก็บของได้เยอะนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม เดิมๆ นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Honda Prelude นะครับ สำหรับ Honda Prelude นี้ก็ ขอเปิดราคาไว้ที่ 279,000 บาทนะครับผม รถทำ จบแล้วนะครับขี่ใช้ในเมืองปกติน้ำมันไม่กินนะครับ เติม500ได้ เป็นอาทิตย์นะครับน้ำมันแพงๆแบบนี้ นะครับ ก็ถ้า เล่นเกียร์หน่อยก็อยู่ที่วัน10 โลลิตรนะครับ ก็ไม่ถือว่ากินมากนะครับ ใช้เครื่องใช้รอบสูงครับ 5-6,000 รอบ นะครับ VTEC เสียงเล้าๆนะครับ อันนี้เครื่องแรงนะครับผม สำหรับ ใครสนใจติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทร 0926500292 ครับเราจะขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าคลิปเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 279,000 รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเมืองร้อยเอ็ด นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ